สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากับอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ Sumifs เติม S ของแท้ต้องเติม S นะครับ ไม่เติม S นี่ถือว่าไม่ใช่ function ของวันนี้นะครับ เพิ่มประสิทธิผลยกกำลังสองเลยนะครับ เมื่อเราใช้ Sumifs แบบเติม S นะครับ เอาละนะครับ ผมอยากจะได้ยอด by category นะครับของ สาม หมวดที่ผมจะเลือกนี่นะเป็น beverage นะครับ แล้วตามมาด้วยอะไรดี beverage แล้วผมก็ตามมาด้วย dairy fruit แล้วกันนะครับ dairy dairy product ผลิตภัณฑ์นมนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยแจมแล้วกันอ่าแบบนี้นะครับ ผมขอ สาม ตัวแรกนะครับ ผมอยากจะดึงยอดขายครับ ดึงยอดขายนะ โดยบอกว่ามันต้องเป็นของคุณกฤษดา และมันต้องเป็นหมวดที่ผมเลือกเท่านั้น กรณีอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นการ Sumifs สอง เงื่อนไขนะครับสองเงื่อนไข จึงต้องใช้ Sumifs แบบเติม S นะ ผมใช้มุกอย่างแรกสุดนะครับ ผม copy ปีนะครับ วันที่เรามีการขายทั้งหมดออกมาเลยนะครับ คอลัมน์ยาวมากเลยนะ ตั้งแต่โน่นถึง เค อาร์ เลยครับ ตั้งแต่ G ถึง เค อาร์ ผม copy ครับ Ctrl C copy ผม copy แล้วผม Ctrl V ครับ ตึ๊บนะครับ ก็ได้เป็นยอดขายมาแบบนี้ครับ อ่ะวางไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ sum ยอดขายขึ้น ผมเริ่มใช้ Sumifs เติม S ครับนะครับ เขียนยังไงนะครับ argument มีทั้งหมดเห็นเหมือนกับว่ามีแค่ สาม ตัว แต่จริงๆแล้วเราเพิ่มได้อีกทีละ สอง ทีละ สอง ทีละ สอง ชุดนะครับอ่ะดูเริ่มตัวแรกเลยนะครับ มันถามว่า sum range คุณจะ sum range range ไหนนะครับ ผมบอกผมจะ sum range นี้ครับ พื้นที่ที่ผมจะ sum นะครับ คือ G สิบสี่ จนถึง จนถึง G เจ็ดสิบเอ็ด ครับ นี่นะครับ ผมลากลงไป G สิบสี่ ถึง G เจ็ดสิบเอ็ด นะ พอผมลากสุดทางขวาปั๊บ ผมคาดหวังว่าผมจะได้ยอดขายของวันที่ หนึ่ง วันที่ สาม วันที่ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า เมื่อผมลากสุดทางขวาปั๊บ มันจะดึงยอดจากข้างล่างขึ้นไปให้ผมหมดพร้อมกัน ผมจึงไม่ล็อก G ไว้นะครับ เอาละอันนี้เป็นพื้นที่การ sum ต่อไปมันบอกว่าให้กำหนดพื้นที่ criteria นะครับ criteria ที่หนึ่งนะครับ เราสามารถกำหนดให้ชื่อคนเป็น criteria ที่ หนึ่ง ก็ได้ หรือจะหยิบ category ให้เป็น criteria ที่ หนึ่ง ก็ได้ อะไรก่อนก็ได้นะครับ มีความหมายเดียวกันนะครับสำหรับผมนะครับ ผมแนะนำว่าผมจะดึง criteria เริ่ม criteria จากซ้ายไปขวาครับ เพื่อไม่ให้ผมลืม ไม่ให้ผมสับสน และเป็นระบบความคิดด้วยว่า เวลาที่ผมมาตรวจสอบ criteria ผมจะดูจากคอลัมน์ซ้ายไปขวา ผมไม่ต้องมาคอยวิ่งไล่โยกสลับซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วมันงง โอเคนะครับ ฉะนั้นถ้าผมต้องกำหนด criteria ชื่อคนกับ category ผมกำหนด criteria ของชื่อคนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไปคลิกนะครับพื้นที่ criteria ผมก็เริ่มคลิก A นะครับ เอ สิบ สี่ ผมกด Ctrl Shift ลูกศรลงนะครับ ผมกด เอฟ สี่ เลยครับ เพราะว่าในพื้นที่ของ Criteria นะครับ เพราะเดี๋ยวลากสุดไปยังไงก็ตาม พื้นที่ในการค้นหาจะได้อยู่ที่เดิมไม่ขยับ นะครับ พอผมกด เอฟ สี่ ล็อก เอ สิบสี่ จนถึง เอ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับ มันถามว่า Criteria คืออะไร พื้นที่คือตรงนี้ แล้ว Criteria เงื่อนไขคืออะไรนะครับ เงื่อนไขมันก็คือคำว่ากฤษดา กฤษดาเนี่ย เดี๋ยวผมจะลากสุดขวาลากสุดซ้าย ผมไม่อยากให้กฤษดาขยับเลย นะครับ ไม่อยากให้ บี สอง ขยับ ผมเลยกด เอฟ สี่ ล็อกไว้ นะครับ คอมมาสังเกตดูผมใส่คอมมาเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะขึ้นสีเข้ม criteria สอง ให้ เดี๋ยวผมใส่ สอง ปั๊บเขาขึ้น criteria สาม ผมใส่ สาม ปุ๊บเขาขึ้น criteria ที่ สี่ ให้ นั่นคือใส่ criteria ไปได้เรื่อยๆนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ ผมบอกว่า criteria สอง ผมต้องเป็น beverage นี่นะครับ เป็น category นะ ผมกด Ctrl Shift ลูกศรลงกด เอฟ สี่ ล็อกไว้แล้วคอมมา นะครับ ตามมาด้วยหมวดที่ผมต้องการให้เขา sum ผมอยากจะ sum ของคุณกฤษดานะ ของคุณกฤษดานะ โดยที่ sum เฉพาะที่เป็น beverage เท่านั้นนะนะครับ นี่คือ beverage ของกฤษดาเห็นไหมครับ จึงเป็นแบบนี้ บี หก เดี๋ยวผมจะลากสุดขวาและลากสุดลงด้วย ผมลากขวา ผมไม่อยากให้คำว่า beverage หลุด นะครับ ผมไม่อยากให้มันกระเถิบมาทางนี้นะครับ ผมจึงจะใส่ string ที่หน้า B แต่เดี๋ยวผมลากสุดลง ผมอยากให้ หก กลายเป็น เจ็ด แปด เก้า ด้วย เพื่อให้ดึงค่าของหมวดอื่นๆตามมาด้วย โอเคไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นผมก็จึงใส่ เอฟ สี่ กด เอฟ สี่ กี่ครั้งครับ เอฟ สี่ สาม ครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือ argument ทั้งหมดของ Sumifs แบบเติม s นะ ปิดวงเล็บกด enter นะครับ ผมได้ยอดขายของคุณกฤษดาที่เป็นหมวด beverage ในวันที่ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วว่าเป็น ศูนย์ ชิ้น อ่า ผมลากสุดขวา แปลว่าทั้ง สาม หมวดเนี้ยของคุณกฤษดาเป็นศูนย์หมดเลย ลากสุดทางขวาครับ อ่า ได้ศูนย์หมดเลย ผมขอเปลี่ยนหมวดนี้นะครับ ให้เป็นซุปนะครับ เปลี่ยนเป็นซุปสักตัวหนึ่งนะ ผมจะได้หยิบเลข แปดเจ็ดแปด ขึ้นไปให้เพื่อให้เราเช็คนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นซุปครับ S O U P ซุปตึ๊บ เห็นไหมครับ ยอดขายยอดนี้ขึ้นมาเลย นะครับ นี่เป็นยอดขายของกฤษดานะ ต่อไปนะครับ สูตรเราถูกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น Copy สูตรยาวไปสุดโน่นเลยครับ ทั้งปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า ยาวไปได้เลยครับ ลากเมาส์ไปวางไปเลยครับ อ่ะ ปล่อยเมาส์นะครับ อันนี้เป็นยอดของคุณกฤษดาหมดเลยนะครับนะ ในแต่ละวันนะครับ เอาล่ะ ต่อไป ต่อไป เราได้ยอดขายกฤษดาแล้ว แล้วเราจะเอายอดขายวางตรงนี้นะครับ ยอดขายมันต้องเป็นของปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า แยกกัน นะ แล้วมันต้องบอกได้ด้วยนะเป็นยอดขายของเดือน Jan โอ้ my god เจ้านายอยากจะรู้อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ จริงๆในการทำงานเขาก็อยากจะรู้เยอะอย่างนี้แหละนะครับ เยอะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาจะประกอบการตัดสินใจอะไรต่างๆได้นะครับ เขาต้องสามารถ เรียกว่าหั่นข้อมูลลงไปดูแบบได้อย่างง่าย ๆนะครับ ผมเดินต่อนะครับทำยังไงให้เราสามารถแยก ปีได้ใช้ function อะไรนะครับ year นะครับ เพื่อดึงเอา ค่าปีออกจาก จี ห้า กด enter เราได้ สองพันสิบแปด โอเคเนาะ โอเคนะ นะครับ เพราะฉะนั้นผม copy ไป นะครับ แล้วก็ไปวางเลยครับ ซึบ Ctrl V ซึบนะครับ ผมก็จะได้ยอดของทุกปีพร้อมกันหมดเลยครับ ซึบนะครับ ยอด สองพันสิบแปด ระบุปีเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะหยิบมาใส่ตรงนี้แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เขาอยากจะเลือกเดือนได้ด้วย ผมจะเปลี่ยนค่าเดือน ของวันที่นี้ ให้กลายเป็น text ออกมาเลยครับ นะครับ ใน Excel มี function หนึ่งชื่อ function ว่า text ครับ ค่อยๆเรียนรู้นะ ค่อยๆเพิ่มนะครับ argument คือ value แล้วคุณต้องการให้มัน format เป็นแบบไหนนะครับ กรณีนี้ value ก็คือค่า จี ห้า ครับ จี ห้า นะ ผมใส่คอมมาครับ แล้วก็รูปแบบการ format text นะครับ ก็ใส่ฟันหนูคู่ แล้วบอกว่าขอดูเป็นเดือนนะครับ ถ้าใส่ m ตัวเดียวนะครับ เราก็จะได้เป็นเดือนแบบเป็นเลขนะครับ แล้วตัวเลขนั้นไม่เป็นตัวเลขนะ ตัวเลขนั้นจะกลายเป็น text นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นเลขหนึ่งเอ้ยแต่เป็นเลขหนึ่งที่เป็น text ครับ ไม่ได้เป็น numeric นะครับ ถ้าเราใส่ m สองตัว เราจะได้เป็นคำว่า ศูนย์ หนึ่ง ใครจำได้เรื่องผม format date นะครับ ผมใช้ m สาม ตัว เพื่อหยิบเอาคำว่าเดือน Jan ออกจากวันที่ หนึ่ง เดือน Jan ปี สองพันสิบแปด กด enter ปุ๊บนะครับ ผมได้คำว่า Jan ถ้าผมลากไปจนถึง Feb ผมจะได้คำว่า Feb ครับ นี่ผมลากถึง June ผมได้คำว่า June เห็นไหมครับ นะ Ctrl C ผม Ctrl C ไปเลยครับ แล้วก็ไปคอลัมน์สุดท้ายของผมโยนข้อมูลกลับมา ซึบผม Ctrl V ผมก็จะได้ว่า อ๋อ นี่ไงเดือน December ปี สองพันสิบเก้า อ่า ผมได้เงื่อนไขตัวที่เป็น range ที่จะเป็นเงื่อนไขให้ผมในการ sum แล้วนะครับ ผมได้แล้วนะ ว่าแล้วผมเขียนสูตร Sumifs ในแนวขวางเลยครับ เมื่อกี้เรา Sumifs ในแนวดิ่งใช่ไหม ตอนนี้เรา Sumifs ในแนวขวางลงตารางของเราเลยนะครับ เอาล่ะ ผม Sumifs เติม s ด้วยนะครับ เพราะ Sumifs สองเงื่อนไขในแนวขวางนะครับ ผมอยากจะ sum ข้อมูลของบรรทัดนี้ทั้งหมดเลย บรรทัดนี้นะ บรรทัดนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนี่นะครับ ยาวไปจนจบปี สองพันสิบเก้า เลย โดยปล่อยให้ Excel เป็นคนคิดเองว่าผมจะหยิบของปี สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบเก้า โดยผมระบุเข้าไปในเงื่อนไขของเขา แล้วผมก็จะระบุเดือนด้วย นะครับ ระบุเดือนด้วยว่าผมเลือกเดือนอะไรนะ เขาก็จะ sum เฉพาะตัวเลขของเดือนนั้นๆมาให้ผม โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยนะครับ เขียนสูตรนะ sum if จี หก ถึง เอ็กซ์ หก พอไหมไม่พอครับ พอพื้นที่จริงๆเราจบไปที่ไหนครับ จบมาตรงนี้เลย นี่ครับ จบมาถึงที่ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบแปด คอลัมน์เลยนะครับ จบที่ เค อาร์ เลยครับ พื้นที่ของการ sum เดี๋ยวผมจะลากสูตรทางขวาเพื่อมาหยิบค่า สองศูนย์หนึ่งเก้า ด้วย กรณีนี้ผมจะใส่ เอฟ สี่ ไปที่หน้าตัว G เท่านั้น ผมจึงกด เอฟ สี่ สาม ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม เป็นการตรึงหน้า ตรึงหน้า G ไว้นะครับ แต่เลข หก ไม่ต้องตรึงนะครับ จากนั้น อันนี้เป็นพื้นที่ของการ sum ถูกไหมครับ sum range จากนั้นผมจะใส่ criteria แล้วนะนะครับ ฉะนั้นพื้นที่ที่เป็น criteria อันแรกสุดคือ Jan Control Shift ลูกศรขวาฟึบนะครับ ไปถึงนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ถึง เค อาร์ ทำไงครับ ใส่ string ล็อกไว้กด เอฟ สี่ เลยนะครับ เป็นพื้นที่ของ criteria นะ งานจะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะฉะนั้นผมใส่ criteria เสร็จแล้ว ผมจึงพื้นที่ของ criteria เสร็จ ผมจึงมาเลือกว่า criteria มันคือเดือน Jan นะ เดือน Jan เดี๋ยวผมลากขวาลากซ้าย ลากขวาแล้วก็ลากลงด้วย เพราะฉะนั้นผมต้องใส่ string เอฟ สี่ ล็อกไว้เลยหนึ่งเงื่อนไขเสร็จไปแล้ว เงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขที่สองคือ criteria ที่สอง คือบอกว่ามันต้องเป็นของปี สองศูนย์หนึ่งแปด นะ นี่ครับ หรือต้องเป็นของปี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะ นะครับ เราก็ไม่อยากจะต้องคอยไปเล็ง sum เฉพาะพื้นที่ของปี หนึ่งแปด หรือ หนึ่งเก้า เราจึงกำหนดมันเลยว่าเป็นพื้นที่ของ criteria แบบนี้ฟึบนี่นะครับ พื้นที่ criteria แบบนี้ พื้นที่ของ criteria กด เอฟ สี่ ล็อกไว้เลยนะครับ คอมมาแล้วก็มาติ๊กมาคลิก criteria ว่า สองพันสิบแปด ครับปึ๊บ สองพันสิบแปด ที่ ซี ห้า ล็อก row ไว้เท่านั้น คอลัมน์ไม่ต้อง ล็อก row เท่านั้น กด เอฟ สี่ สอง ครั้งครับ วงเล็บปิดครับ เสร็จ function กด Enter เราได้ สี่หนึ่งหกแปด ลองเช็คหน่อยซิ Category นี้เดือน Jan ของคุณกฤษดา Beverage Beverage ก็คือบรรทัดนี้ถูกไหมครับ เดือน Jan ของคุณกฤษดา ว่าแล้วคุณกฤษดาเดือน Jan ได้เท่าไหร่ ลองเช็คแค่นี้นะครับ ได้ยอดขายทั้งหมด สี่หนึ่งหกแปด ถูกต้อง ลากสูตรขวา อ่า format cell นิดนึง format cell ให้มันดูง่ายครับ format cell ขอเป็น number ไม่ต้องมีทศนิยม ขอขั้นหลักพันให้ด้วยนะครับ เขียนสูตรดีจริงแล้วเราก็ลากสูตรลงข้างล่างนะครับ ได้การ sum ของซุปด้วยนะครับ หมวดซุปอยู่นี่นะครับ ของเดือน Jan เช็คเลยครับ เดือน Jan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  นี่เดือน Jan ตอบ แปดเจ็ดแปดจุดหนึ่งห้า แปดเจ็ดแปด ตรงเป๊ะนะครับ แอบไปดู สองศูนย์หนึ่งเก้า ซินะครับ เดือน Jan สองศูนย์หนึ่งเก้า ต้องได้ สี่แปดเก้า เอาไปดูซิ เดือน Jan จบ เดือน Jan ตรงนี้นะครับ สี่แปดเก้า เห็นไหมครับ มันไปหยิบของเดือน Jan ของปี สองพันสิบเก้า ให้เราเลย โอเคไหมครับ มัน sum ยอดมาให้เราเลย เราก็ได้ยอดแบบนี้ เทียบ growth ครับ เทียบ growth ทำไงครับ ก็เอาปีนี้ตั้งนะครับ ยังไงต่อ ลบด้วยปีที่แล้ว ยอดขายของปีที่แล้ว เกิดผลต่างเท่าไหร่ เอามาหารกับอะไรครับ ผลต่างคำว่า growth มันคือการ growth จากปีที่แล้ว เราจึงเอาตัวเลขที่ได้ไปเทียบกับปีที่แล้ว โอเคไหมเอางี้นะ ฉะนั้นกด enter ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้นะ เวลาที่เจ้านายอยากจะเพิ่มข้อมูลครับ งี้ครับ เจ้านายบอกขอ ห้า ตัวนะครับ Copy สูตรลงมา เราจะได้ data validation ตามมา สูตรคงถูกต้องเหมือนเดิม อ่ะ ไม่มียอดขาย อ้อ ไม่มียอดขายสิ เรายังไม่ซ้ำไง นะครับ ว่าเราก็ copy สูตรอีกนะครับ ลากสูตรไปสุดเลยนะครับ ผมลากสูตรตั้งแต่ของปี สิบแปด จนถึงปี สิบเก้า เลยนะครับ ผม copy นะครับ แล้วก็วางครับ วางเลย Ctrl V นะครับ ได้ยอดขายขึ้นมาเลยครับ ลองเปลี่ยนเป็นเดือนเฟบเปลี่ยนเดือนอื่นบ้างนะครับ มีไหม ก็จะได้มียอดขายของเขาขึ้นมานะครับ ก็คือยอด sum ยอดขึ้นมาให้ เปลี่ยนดูพอเลิศดีกว่านะครับ พอเลิศยอดขายเยอะนะครับ พอเลิศยอดขายจะเยอะกว่านะครับ อ่า ดูเดือนมกราของพอเลิศ อ่ะ แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์ตัวเลขได้เลยทันทีนะครับ โอเคนะครับ แปลว่าสูตรที่เราเขียนถูกต้องอยู่แล้วนะครับ Copy ไปใช้ได้เลยนะ แล้วก็สามารถได้งานเลยนะครับ อยากจะได้เพิ่มก็สร้างพื้นที่เพิ่มเลยนะครับ โอเคนะครับ โจทย์นี้งานนี้จะไม่ง่ายเลย จะเหนื่อยมาก จะต้องตรวจสอบเยอะมาก ถ้าใส่ string size ผิดนะครับ ถ้าใส่ string size ผิด ฉะนั้นเรียนรู้การใส่ string size ให้แม่น แล้วชีวิตจะดีขึ้น โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ